สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีมีนและลัคนามีน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ Believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเดือนที่ สิบเอ็ด ของปี เราจะมาพยากรณ์ อี พี ที่สองนะครับ ด้านของ ห้า เรื่องสำคัญครอบคลุมในชีวิตของเราก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังในคลิปนี้กันเลยครับ ก่อนอื่นขอท้ายความไปคลิปที่แล้วนะครับ เป็นของดาวย้ายเนาะ ใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้นะครับ จะได้ครบถ้วน เราควรจะต้องฟังดาวย้ายก่อนเพราะว่าเป็นการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือนนะครับ ว่ามัน มันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับเราในเรื่องใหม่ๆนะครับ ส่วนคลิปนี้เป็นเรื่องของการครอบคลุมชีวิตของเรา ห้า เรื่องสำคัญที่ทุกคนอยากรู้กันเป็นคำถาม แนวเดียวกันนะก็คือการงานจะเป็นยังไงความรักจะเป็นยังไงเดือนนี้การเงินเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็มาติดตามรับฟังกันได้ครับ ผู้ที่เกิดราศีมีนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนามีทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีมีน มีดาวราหูกุมราศีเกิดลัคนากำเนิดตรงนี้ครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพฤหัสบดีนะครับ เป็นดาวประจำตัวกันก่อนเนาะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังโคจรอยู่ในราศีพฤษภภพสหชะเหมือนเดิมนะครับ จนถึงประมาณเดือนพฤษภาคมปีหน้านะครับ เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งปีโดยประมาณ ดาวพฤหัสบดียังเกาะกลุ่มกับดาวมฤตยูในเดือนสหชะ หมายถึงการพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอน ชีวิตเราช่วงเนี้ยยังไม่แน่นอนนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีการเคลื่อนที่เดินทางติดต่อผู้คนมากหน้าหลายตา พูดง่ายๆว่าคนมีนเนี่ยตกการเปลี่ยนแปลงตลอดเลย หนึ่ง ดาววินาศทับตัวมีการเปลี่ยนแปลง สอง ดาวประจำตัวเข้าสู่เดือนสหชะกุมมฤตยู สหชะมันก็คือคนอื่น ดังนั้นก็มีคนอื่นมากหน้าหลายตาแวะเวียนกันเข้ามา หรือเราต้องไปเจอกับคนมากหน้าหลายตา กุมดาวมฤตยูพลิกผันเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอน แต่มฤตยูไม่มีเจ้าเรือน จึงหมายความว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาวะความคิดการกระทำและก็วาสนาของเรามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาพูดง่ายๆว่าคนมีน อันนี้คือรวมสรุปแบบใจความสำคัญง่ายๆสรุป ห้า วินาทีก็คือราศีมีนตกการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง เพราะกัมมะเองก็ไป อยู่ในเดือนสาชะและกุมมฤตยูก็หมายถึงการกระทำและปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ต้องอัปเดตใหม่ๆตลอดเวลา เพราะมฤตยูเป็นดาวอนาคต หมายความว่า เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อไปสู่การ connection และเกิดผลดีในอนาคตนะครับ พูดง่ายๆแปลง่ายๆ อันนี้คือสรุป ห้า นาทีจบ ห้า วินาทีจบเลยนะครับ หมายความว่าคนมีนเนี่ย ตกการไม่แน่ตกการเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนในชีวิตในช่วงนี้และต้องมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตในช่วงนี้เป็นภาคบังคับและก็จะได้เกิด เรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นแต่มันจะมีการผันผวนอยู่ตลอดเวลาณปัจจุบันนะครับทำให้ มันยังคุ้มดีคุ้มร้ายยังไม่แน่นอนนะครับจะบอกว่าดีก็ไม่ใช่จะบอกว่าร้ายก็ไม่เชิงนะครับคือพูดง่ายๆว่ามันมีทั้งดีทั้งร้ายแหละอย่าคิดว่าตกการเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะมีแต่เรื่องร้ายนะครับอย่าลืมว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงจะนำสู่การที่ดีขึ้นเพราะอย่าลืมว่าวินาศทับตัวแปลว่าถ้าคุณเปลี่ยนแปลงสละทิ้งมันได้หรือเรียกว่าปล่อยวางมันได้ ละทิ้งมันไปได้ถ้าเราเปลี่ยนเองเราละทิ้งมันไปเองทุกอย่างจะจบสู่การเริ่มต้นใหม่ก็แปลว่าเราก็จะรอดในสิ่งนั้นจำไว้นะครับรีบเปลี่ยนก่อนที่ดาวราหูมาจากเรือนวินาศจะเปลี่ยนคุณหมายความว่ามันจะเกิดเหตุเพศภัยก่อนแล้วคุณจำเป็นต้องเปลี่ยนตามสถานการณ์นั้น อย่างเช่นตกงาน สมมติสมมติตกงานอย่ารอให้ตกงานก่อนแล้วค่อยแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาแต่เราต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนาก่อนชิงลงมือก่อนก่อนที่ดวงชะตาจะเปลี่ยนเพราะดวงชะตาบอกไว้ว่าหนึ่งปีครึ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าไม่มีใครเปลี่ยนหมายถึงว่าถ้าเรายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลย ต้องรีบเปลี่ยนเข้าใจหรือยังอย่างน้อยเดินทางพบปะคนใครที่ยังนั่ง นั่งทำอยู่หน้าคอมทั้งวี่ทั้งวันก็ยังอยู่ที่เดิมอันเนี้ยตกไม่ไม่ตกการเปลี่ยนแปลงละ ระวังปัญหาจะเกิดนะครับก็คืออาจจะมีเกณฑ์การตกงานย้ายงานเปลี่ยนงานได้ดังนั้นเนี่ยต้องรีบชิงลงมือเปลี่ยนแปลงเจอคนตามที่เขาบอกว่าวาสนาเราไปตกสังคมเห็นหรือยังว่าเราต้องสังคมถ้าเรายังก้มหน้าก้มตาทำแต่งานของตัวเองด้วยงานเนื้องานของมันเองอะนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ยุ่งกับใครเลยเนี่ยเนี่ยเตรียมตัวนะครับ เข้าใจหรือยังนะครับดังนั้นเนี่ยตกการเปลี่ยนแปลงก็ต้องเปลี่ยนแปลงเพราะถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตามดวงชะตาดวงชะตาจะบังคับเปลี่ยนเอง แต่เปลี่ยนโดยที่เราไม่ชอบนะอืมเปลี่ยนแล้วมันร้ายนะ แล้วเราอย่าโทษว่าดวงชะตาเนี่ยเฮ้ยมันเป็นกรรมเก่ามันเป็นอย่างนู้นอย่างนั้นเริ่มโทษละโทษกรรมโทษอะไรไปนู่นนู่น ไม่โทษตัวเองแต่โทษกรรมนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าโทษดวงดาวดวงดาวไม่เคยให้โทษเรา ดวงดาวไม่เคยคือดวงดาวมีอิทธิพลต่อเราแต่ไม่ได้อยู่อิทธิพลเหนือเรานะครับคำว่าเหนือเราหมายถึงถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมันจะมีอิทธิพลเหนือเราเพราะมันไม่เกิดการแรงเหวี่ยงเข้าใจไหมครับหรือเราไม่ทำการกระทำเพิ่มเติมเอาพูดตามหลักพุทธศาสนาเดี๋ยวจะหาว่าเราไปทางไสยศาสตร์เราพูดในศาสนาว่า ไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้หรือชีวิตเราเนี่ยจากการที่แบบมีใครดลบันดาลแต่มันเกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์เราเองทั้งหมดหมายความว่าด้วยเหตุปัจจัยที่เกิดจากการกระทำเราจะเกิดผลแห่งการกระทำตามมาดังนั้นเมื่อผลการกระทำของเรามันเริ่มจะมีการสั่นคลอนเรื่องการงานแปลว่าเราเลือกทำงานนี้เองมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาแต่เราไม่ทำ มันก็คือล่อแร่มันก็คือละส่ำละสายอ่ะยกตัวอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเอาตัวเองนี่แหละเพราะว่าตัวผมเองนี่แหละเพราะว่าเราจะได้รู้เลยว่าหนึ่งเราเข้าใจดูตัวเองตลอด ไม่ใช่ว่าปากบอกชาวบ้านได้แต่ไม่ดูตัวเองแต่ผมก็ยังไม่เปลี่ยนเพราะผมเพิ่งเปลี่ยนทัศนคติตรงนี้แล้วผมกำลังจะปรับเปลี่ยนเริ่มคิดแล้วนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยน คือผมเองเนี่ยทำมาจนอันนี้ก็ประมาณจะหกปีแล้วนะครับ บอกไว้เลยว่าเดือนหน้าครบรอบหกปีนะครับที่ผมทำโหราศาสตร์ใน YouTube มานะครับเฉพาะ YouTube นะไม่เกี่ยวกับการเรียนนะครับเฉพาะพยากรณ์เนี่ยหกปีแล้วนะครับเดือนหน้าครบรอบหกปีนะครับ ไม่คิดไม่ฝันไม่นึกเลยว่าจะเดินทางมาถึงหกปีได้เป็นงานที่ยาวนานที่สุดเท่าที่ผมเคยทำและได้รายได้ที่ดีที่สุดเปลี่ยนชีวิตให้ดีที่สุดแต่ก็ไม่ได้ดีที่สุดเพราะอนาคตข้างหน้าอาจจะมีดีกว่านี้เนาะแต่หมายถึงตั้งแต่ณปัจจุบันเนี้ยถอยหลังกลับไปเนี่ย คือดีที่สุดแล้วตอนนี้หมายถึงจังหวะหกปีนี้นะครับไม่ใช่หมายถึงปีนี้นะหกปีนี้คือดีที่สุดนะครับในนั้นเนี่ย อ่ามันมันน่าจะถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วแหละแต่เราอะยังไม่เปลี่ยนมันอีกหนึ่งปีก็จะครบเจ็ดปีเท่ากับดาวมฤตยูเดินเข้าหนึ่งราศีพอดีเนาะดังนั้นเราควรจะต้องปรับเปลี่ยนเพราะคำว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนอาจจะเกิดความชั่วร้ายเกิดขึ้นในเจ็ดปีนี้ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรีบปรับเปลี่ยนซะนะครับคือ ไม่ได้จำเป็นต้องรอเจ็ดปีนะครับ ดาวพฤหัสบดีกำลังจะเข้าจุดตำแหน่งที่ดีของผมดังนั้นผมจำเป็นต้องรีบเปลี่ยนก่อนที่ดาวพฤหัสบดีจะเปลี่ยนแล้วมันจะได้เข้าสู่โหมดที่ดีแล้วเริ่มต้น แบบ แบบติดจรวดอะถ้าเผื่อเราไปเริ่มเปลี่ยนตอนดาวพฤหัสบดีย้ายก่อนเนี่ยอันนี้มันจะช้าไปเข้าใจไหมครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้ผลดีหนึ่งปีเต็มเข้าใจไหมเราต้องเปลี่ยนก่อนเพื่อให้ได้ดีหนึ่งปีเต็มเลยนะครับเดี๋ยวก็ก็คิดไว้อยู่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะอ่ะทีนี้ รู้แล้วว่าจะเปลี่ยนไปในทางไหนเพราะเราเพิ่งค้นพบนะครับ อย่าลืมนะไม่มีเหตุปัจจัยเราเปลี่ยนไปก็ไม่มีประโยชน์แต่ถ้าเรามีเหตุปัจจัยที่ต้องเปลี่ยนแล้วเราเปลี่ยนมันอะจะดีที่สุดแต่เราต้องมีเค้าลางอะไรบางอย่างถ้าไม่มีเค้าลางเราเปลี่ยนไม่ได้ครับเพราะเราไม่รู้จะเปลี่ยนไปทางไหนเพราะมันก็เหมือนเดิมอะถูกป่ะครับเปลี่ยนแปลงไปก็เหมือนเดิมก็เหมือนไม่เปลี่ยนดังนั้นมันก็ไม่ใช่จุดเปลี่ยนดังนั้นมีคนทั้งเปลี่ยนและไม่เปลี่ยนอย่าคิดว่าจะต้องเปลี่ยน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ครับ บอกว่าดวงชะตามันจะต้องเปลี่ยนเอามันยังไม่หมดเวลามันอาจจะยังไม่มีสารอะไรบางอย่างที่มาเตือนคุณหรือให้คุณได้คิดได้มันก็ยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับแต่ถ้ามีต้องรีบเปลี่ยนโอเคนะครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องต่อคือการงานของคุณเป็นยังไงบ้างการงานก็เมื่อกี้บอกไปแล้วคือดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในเรือนสังคมต้องเข้าสังคมเจอสังคมมากหน้าหลายตามันจะเปลี่ยนตัวตนของคุณเนี่ยไปแบบเชงอะเชงเพราะว่าวินาศทับตัวก็คือต้องลอกคราบเข้าใจไหมครับ ลอกคราบเดิมออกมาเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วผมอยากให้เปลี่ยนไปในทางที่มีคุณธรรมจริยธรรมอย่าไปลุ่มหลงกับสังคมให้มากอย่าไปฟุ้งเฟ้อตามสังคมให้มาก คุณเนี่ยเป็นคนหัวอ่อนพฤหัสบดีเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยเป็นคนหัวอ่อนเพราะว่า keyword ของพฤหัสบดีคือการเติบโตหมายความว่า มันไม่อ่อนดัดง่ายอ่ะเข้าใจไหมครับคือคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงง่ายเพราะเป็นธาตุน้ำและเป็นราศีมีนปลายธาตุมันอ่อน คุณพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา อยู่ใกล้พระเป็นพระอยู่ใกล้โจรเป็นโจรแล้วปลาสองตัวเนี่ยมันเหมือนกับไม่ใช่ว่าคุณจะดีเลิศนักหนาว่าเป็นดาวพฤหัสบดีนะครับอันนี้อยากเข้าใจตัวเองผิดนะว่าตัวเองเป็นดาวพฤหัสบดีมีคุณธรรมจริยธรรมดีนักหนาเนี่ยไม่ใช่นะครับมันได้แค่บางคนไอ้ต้องบอกไว้ก่อนยังไม่ต้องมาทัวร์ลงผมด้วยนะผมแค่บอกว่าบางคนและไม่ใช่ว่าคนทุกคนราศีมีนจะดีทุกคนเพราะทุกราศีก็มีดีมีชั่วถูกป่ะครับแต่หมายถึงคนคุณเนี่ยเป็นคนหัวอ่อนกันทุกคนแหละเป็นเรื่องจริงอันนี้นะเพราะว่าคุณเกิดปลายธาตุมีความคิดลังเลสับสนอยู่ตลอดเวลาแปลว่าหมิ่นเหม่จะการที่จะ ไปทางดีก็ได้ทางร้ายก็ได้มันชักจูงง่ายดังนั้นเนี่ยต้องคิดดีทำดีไว้ก่อนแล้วจะไปสู่สิ่งดีๆและดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวทำอยู่ในคุณธรรมจริยธรรมถ้าท่านแตกลายไปในทางร้ายเนี่ยราหูเป็นวินาศเนี่ยวินาศตามชื่อเลยเข้าใจหรือยังถ้าคุณเป็นลุ่มหลงมัวเมาอะไรบางอย่างที่ทางร้ายชีวิตคุณก็จะหายนะเหมือนดิไอคอน เห็นหรือยัง เสวยสุขบนกองเงินกองทองได้ไม่นานสุดท้ายก็ต้องติดคุกและไม่มีการประกันตัวเห็นหรือยังว่า เนี่ยแหละก็คือผลแห่งการกระทำที่เขาได้ทำเอาไว้อันนี้ผมไม่อยากมารื้อฟื้นอะไรนะแต่ผมแค่ให้เป็นแรงบันดาลใจให้เห็นมันคือบทเรียนที่ แรงมากๆและคนทุกคนรู้จักทุกคนก็ต้องเอามาน้อมใส่ตัวว่าเห็นคดีคนอื่นน่ะอย่าปล่อยปละละเลยแล้วตัวเองไม่คิดคิดถึงตัวเองด้วยว่าตัวเองทำผิดอะไรหรือเปล่าและมันอยู่ในจุดนั้นหรือเปล่าขนาดคนที่ไม่รู้ยังไปเอี่ยวได้เลยนะครับเหมือนคดีแม่ตั๊กงานที่เป็นอินฟูใช่ไหมครับเขาก็ไม่รู้จ้างงานเขาก็รับหมดอะเพราะว่ามันเป็นสายที่เขาไม่ได้ผิดไงเพราะว่าเขาไปไลฟ์สดมันก็เป็นพวกอินฟูไงมันก็ถือว่าถูกทางถูกปะมันเป็นสุจริตธรรมที่เขาจะทำได้เหมือนจ๊ะอาสยามที่ให้ทนายดูแล้ว ออยก็มีนู่นก็มีนั่นก็มีมีทุกอย่าง แต่สุดท้ายก็ยังโดนอ่ะคิดดูเห็นไหมครับก็นั่นเนี่ยกรรม กรรมที่ทุกคนจะต้องมาเจอและจ๊ะอาสยามเนี่ยเป็นลัคนามิถุนนะครับก็คือปลายธาตุเหมือนกับผู้คุณนั่นแหละ หัวอ่อนเห็นไหมครับ เขาโดนคดีไม่รู้กี่คดีแล้วนะจ๊ะอาสยามเนี่ยแต่เป็นผู้เสียหายนะครับไม่ใช่เป็นผู้กระทำความผิดนะคือเขาโดนหลอกตลอดเลยน่าสงสารมากจ๊ะเนี่ยก็คือแบบมีอะไรก็ต้องเสียไปหมดเพราะว่าเงินทองหาไม่ได้เยอะแยะตั้งแต่เป็นอาสยามเนี่ยแต่สุดท้าย ก็มีเพศมีภัยเข้ามาลัวๆเช่นเดียวกันอ่าก็น่าสงสารเขาอยู่เหมือนกันแต่ขนาดเขาทำดีให้ทนายดูทุกอย่างแล้วก็ยัง ไม่ดันจะมีเรื่องอีกนะครับก็คือผิดอีกละอะไรอย่างเงี้ยครับก็นั่นแหละมันทำให้เราได้รู้ไว้ว่าขนาดเราไม่ได้ตั้งใจจะทำนะแต่มันก็มีความผิดติดตัวได้เหมือนกันต้องไปชี้แจงแต่เราไม่มีเจตนาไงสุดท้ายโอเคก็รอดออกมาแต่ว่าก็ระมัดระวังเอาไว้เหมือนกับการทำขายตรงเฮ้ยเราแค่หาลูกค้าก็ไม่น่าจะผิดเพราะเราไม่รู้ว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่ถูกปะทุกคนก็ทำด้วยความสุจริตว่าหาลูกค้ามาต่ออาฉันจะได้กำไร ก็แค่นั้นเองแต่สุดท้ายมันผิดอ่ะเพราะว่าคดีโดนแชร์ลูกโซ่ไปละกลายเป็นว่าทุกคนก็โดนติดร่างแหไปในตัว อย่ามาบอกว่าผมพูดนอกเรื่องนะครับเพราะว่าผมกำลังเตือนสติใครไม่อยากฟังก็เชิญข้างนอกครับออกไปเลยเพราะว่าผมพูดผมง้อนะไม่ใช่ไม่ง้อแต่ง้อคนที่เข้าใจเราคนที่ไม่ เข้าใจเราผมไม่ง้อหรอกเสียเวลา เสียกันเสียเงิน ไม่ได้เงินไม่ได้ทองแถมยังเสียเวลาเสียความรู้สึก ผมง้อคนที่เขา เข้าใจเราดีกว่านะครับ ใครอยากได้อะไรยังไงแนะนำผมมาผมก็สามารถทำให้ได้อย่างเช่นอยากได้หัวข้อนี้นู่นแนะนำได้ผมก็แนะนำจะทำตามแต่ถ้าเผื่อมาพูดในความที่แบบ discredit อะไรนู่นนี่นั่นด่าอะไรเงี้ยบ่นอย่างเงี้ยผมขอลบอนุญาตบล็อกลบนะครับเพราะว่ามันไม่ทำให้เพจของเราเจริญงอกงามและเรามีแต่เสียกับเสียไม่มีสิ่งดีอะไรนะครับถ้ายังไม่เข้าใจบุญบาปไม่ต้องคิดว่าชีวิตจะดีขึ้นถ้าชีวิตจะดีขึ้นก็รู้จักบุญบาปก็บอกแล้วว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวบุญบาป บุญดาวบุญเราควรจะเข้าใจบุญและละเว้นความบาปแต่หลายคนก็ยังทำ ก็นั่นแหละครับแล้วชีวิตจะดีขึ้นยังไงก่อน เออไปปรับชีวิตตัวเองให้ดีก่อนจะมาด่าผมนะทำชีวิตตัวเองให้ดีก่อนอยู่ในศีลในธรรมให้ได้ก่อนนะครับเพราะผมไม่ได้เกิด ราศีมีลัคนามีนนะดังนั้นผมไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นก็ได้แต่ผมก็พยายามจะทำให้ตัวเองมีธรรมเพราะเกิดวันพฤหัสเหมือนกันยังไงก็พยายามแต่ตัวคุณก็ต้องพยายามด้วยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อเรื่องของการเงินการเงินเป็นดาวอังคารตกในปุตตะการเงินมาเรื่อยๆแต่มาไม่ได้ไม่ได้ถล่มทลายเพราะเป็นนิดและอยู่ในเรือนปุตตะที่แปลว่าเล็กๆแต่เรื่อยๆก็แปลว่ามันได้มาแต่น้อยๆไม่ได้เยอะแต่ก็ถือว่ายังไหลยังโฟลว์อยู่นะครับ อ่าหรือติดขัดก็เล็กน้อยๆเดี๋ยวก็หมุนทันเพราะว่าปุตตะมันคือได้แน่นอนกระดุมพระปุตตะได้แน่นอนเงินเนี่ยมีอยู่แน่นอนไม่หายไม่อะไรแล้วมาจากเงินสุภะด้วยสุภะคือผู้ช่วยเหลือลูกค้ายังอุดหนุนอยู่ก็แปลว่า ได้ห้ากับหกเต็มสิบแต่มันไม่ได้หมายถึงต่ำกว่าห้าเข้าใจไหมครับ ก็ถือว่ายังโอเคบางคนบอกโอ้ยห้ามันจะรอดเหรอเอาอย่างน้อยก็เส้นยาแดงผ่าแปดอ่ะเออก็คืออย่าเกี่ยงงอนคือมันได้นิดได้หน่อยก็ถือว่ามันเป็นช่วงสมมติน้ำท่วมคุณจะให้มันดีแบบดีเวอร์ดีวังมันเป็นไปได้หรอถูกป่ะครับดูสถานการณ์ด้วยมันไม่ได้ก็คือไม่ได้เศรษฐกิจแบบนี้คุณจะดีเฟื่องฟูส่วนทางชาวบ้านเหรอ มันก็มีนะแต่คุณแน่ใจแล้วว่าคุณจะได้ถูกป่ะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจสถานการณ์และ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะแวดล้อมด้วยถ้าแวดล้อมมันยังไม่ดีมันยังไม่เอื้อกับเรามันก็คือไม่ได้เข้าใจไหมครับต่อให้คุณอยากแค่ไหนก็ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยอยากให้มันถูกเวลาเวลา จะเติบโตก็ให้มันถูกการถูกเวลาไม่ใช่ว่า เวลาเราแบบยังติดติดขัดขัดแล้วจะเจริญรุ่งเรืองมันเป็นไปไม่ได้นะครับเอาความจริงอย่ามโนนะครับคนราศีมีนเนี่ยมโนเก่งนะคือผมไม่ได้ด่านะมันหมายถึงจริงๆเพราะคนราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่แยกแยะความจริงกับ ความคิดของตัวเองไม่ออกเขาถึงบอกว่าเป็นปลาสองตัวว่ายทวนน้ำกันก็แปลว่ามันสับสน มันแยกไม่ออกนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันทีหลังเดี๋ยวผมจะเจาะลึกให้นะครับบางคนยังไม่เข้าใจตัวเองเลยเพราะคุณกำลังหลอกตัวเองจนตัวเองเนี่ยไปหลอกชาวบ้านได้ด้วยซ้ำแต่ไม่ได้หมายถึงคุณตั้งใจหลอกนะแต่หมายถึงมันคือคุณเชื่อแล้วคุณก็เลยแสดงออกมาแบบนั้นคนอื่นก็เลยเหมือนโดนหลอกไปด้วยอ่ะเข้าใจไหมครับเพราะตัวเองหลอกตัวเองก่อนพอหลอกได้ผลก็ไปหลอกคนอื่นโดยไม่รู้ตัวนะครับเดี๋ยวมาพูดเรื่องนี้เออมันเหมือนกันนะราศีมีนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน คือใครรับไม่ได้ไม่ต้องฟังนะครับแล้วก็ไม่ต้องพัฒนาตัวเองก็อยู่ตรงนั้นไปต่อถ้าคิดว่าดีแต่ถ้าใครอยากพัฒนาตัวเองคือผมอยากจะไม่ไม่งอใครแล้วอะคือคือไม่ใช่ไม่งอนะหมายถึงว่าไม่งอคนที่ไม่เข้าใจนะครับคนที่เข้าใจอยากปรับเปลี่ยนอยากดีขึ้นอยากเข้าใจมันทีมันอาจจะเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงตัวเองบ้างแต่อย่าลืมว่ามันคือการเตือนเตือนสติให้รู้ เจ็บนะอาจเตือนรู้ไว้นะจะได้เข้าใจนะครับเหมือนอาจารย์คนตื่นทำอาจารย์เบียร์นะทำไมต้องพูดแรงเหมือนแพรรี่ทำไมต้องพูดแรงเพราะพูดแรงให้คนเนี่ยเรียกสติเพราะถ้าพูดเบาๆซอฟต์ๆมันก็เหมือนอาฟังนะแต่หูซ้ายทะลุหูขวาไปแล้วไงอ่ะเออไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นแต่ถ้าเราพูดแรงๆให้คุณเนี่ย ฉุกคิดเตือนสติแล้วมันจะได้มันก็อยู่ที่ ความเป็นตัวเองของเรานี่แหละว่าเราเป็นคนแบบนี้เข้าใจไหมครับก็สอนแบบนี้นะครับ ก็แนะนำแบบนี้นะครับแล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็ตามนั้นน่ะ การเงินเรื่อยๆความรักความรักเป็นดาวพุธตกเรือนสุภะมีเกณฑ์การแต่งงานแต่อย่าลืมนะอาทิตย์เล็งมฤตยูดาวเกตเล็งมฤตยู อาทิตย์เล็งพฤหัสยังมีคนช่วยเหลือสนับสนุนผู้ใหญ่ยังยังให้โอกาสแต่อาจจะมีเรื่องเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นง่ายเช่น ฟ้าผ่าแบบอยู่ดีอาจจะป่องหรือเปล่าเลยรีบแต่งหรืออาจจะแบบเขาเปลี่ยนใจกระทันหันตอนแรกว่าจะแต่งงานแพลนแต่งงานทุกอย่างมาแต่ดีเปลี่ยนใจเพราะอาจจะมีอะไรปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยเข้ามาแทรกได้เพราะอาทิตย์เล็งมฤตยูคือการล้มล้างการหักล้างและก็การปฏิวัติดังนั้นจึงหมายถึงว่าสิ่งที่เป็นอยู่สิ่งที่วางแผนเอาไว้อาจจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันมันอาจจะแบบหักหักมุมอะไรเงี้ยเขาเรียกอะไรแบบ อืม เขาเรียกอะไร จบแบบหักมุมอะอะไรประมาณเนี้ยเออนั่นแหละให้เข้าใจง่ายๆเหมือนหักมุมว่าอยู่ดีเป็นแบบนี้แต่อยู่ดีเอ้าเปลี่ยนเป็นอีกอย่างหนึ่งโดย ฟ้าผ่าคือเหมือนกับอยู่ดีก็ ดีก็ดีฟ้าผ่าแต่มันตกใจนะมีเซอร์ไพรส์นะแต่ทางร้ายก็ตกใจฟ้าผ่าเหมือนกัน อยู่ดีมาขอเลิกขอเปลี่ยนใจขอไม่แต่งขอเลื่อนไปก่อนอะไรเงี้ยมันคือแบบกระทันหันด้วยอ่ะเออนั่นแหละเราจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้หมดเลยเดือนนี้เท่านั้นไม่ต้องตกใจแค่เดือนเดียวนะครับ ทีนี้เรื่องของสุขภาพ โอ้เยอะละสุขภาพสุขภาพเป็นยังไง ดาวศุกร์ตกกรรมะระวังป่วยเรื่องพวกเครียดกระเพาะอาหารพวกความดันพวก ไมเกรนพวกอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานและการเดินทางเนี่ยอาจจะหมายถึงฟ้าฝนด้วยนะอาจจะเป็นหวัดเป็นอะไรพวกนี้มันคือภาคกลางน่าจะมีฝนอยู่ตอนนี้ก็คือระวังเรื่องของปลายฝนต้นหนาวเนี่ยมันจะทำให้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะเป็นไข้ได้บ่อยเพราะผมเนี่ยปกติเป็นคนสุขภาพดีตอนเด็กนะแต่มักจะชอบป่วยไอ้ตอนนี้แหละก็คือปลายฝนต้นหนาวนะครับ สุดท้ายคือเรื่องของโชคลาภโชคลาภเนี่ยก็คือดาวเสาร์ตกวินาศมีลาภจากการ เดินทางจากแดนไกลจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างถิ่นต่างที่แล้วก็เบื้องหลังออนไลน์นอกนั้นนั่งกับที่ไม่มีโชคลาภนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ